สิ้นเสียงระฆังนักมวยจะเข้าไปทักทายโอบกอดกันด้วยความรักนะครับ นี่คือสิ่งที่ครูมวยได้ถ่ายทอดให้กับเยาวชนต้นกล้ามวยไทยนะครับ ซึ่งบนเวทียกแรกนะครับก็จะ ลืมผ้าขาวม้าครับ ไม่เป็นไรครับ พี่เลี้ยงก็เพิ่งมาใหม่นะ กรรมการอัญชลีครับ ยกแรกว่าไงครับ เสียงระฆัง
ยกที่หนึ่ง โอ้โห น้องมะนาวเปรี้ยวจี๊ดเตะซ้าย ซ้าย โอ้โห ไม่คุยเลย ไม่เน้นคุย มะนาวเตะซ้าย ร้อยธิดา ร้อยธิดารอจังหวะสวน โอ้โห มวยเดิน ดุจริงๆ นะครับผม
ไหวหรือเปล่าครับร้อยธิดาครับ โอ้โห โดนบรรเลงเพลงเข่าเพลงหมัดเข้าไปกรรมการอัญชลีว่าไงต้องโบกมือหย่อยๆแล้วครับ โอ้โห Congratulations for the left corner มัน